วันนี้เพื่อนๆคนไหนอยากลุกขึ้นมาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันกับปุ๊นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะปุ๊จะแนะนำห้าท่าค่ะ ห้าท่าง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเน้นแรงกระแทกนะคะ เราจะเซฟหัวเข่าแล้วก็ข้อเท้าค่ะสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถออกกำลังกายตามปุ๊ได้ค่ะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ เรายืนค่ะ แล้วเราเอามือนะคะทั้งสองข้างวางไว้เหนือเอวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วเรายกเข่าค่ะ ขึ้นมาแตะมือนะคะ ขวาซ้ายนับหนึ่ง ปุ๊จะทำนะคะเซตละยี่สิบทีทำสามเซตนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ช่วงที่เรายกเข่าขึ้นมาเราเขม่าพุงเข้าไปทางด้านในด้วยนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคนะคะท่าแรกผ่านไปนะคะท่าที่สองเลยนะคะ ก็ยืนค่ะ เอามือวางไว้ที่ก้นนะคะ เตะขาค่ะ เอาปลายเท้าขวาขึ้นมาแตะ แตะก้นนะคะ ปลายเท้าซ้าย ซ้ายขวานับหนึ่ง ยี่สิบทีค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคนะคะ ท่าทั้งสองข้างค่ะ เอาแตะไว้ที่หลังใบหูนะคะ กูจะเอานะคะ เข่าขวาแตะศอกซ้ายค่ะ เขม่าพุงนะคะ ตอนยกขาขึ้นมา ซ้ายแตะขวา นับหนึ่งค่ะ เริ่มนะคะ สอง ยี่สิบทีค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคค่ะ เรามาเริ่มท่าที่สี่กันเลยนะคะแยกขาห่างออกจากกันเล็กน้อยค่ะเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคนะคะคราวนี้ ท่าสุดท้ายค่ะก็ทีเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคค่ะครบแล้วนะคะห้าท่า ก็พักได้นะคะสัก ไม่เกินสามนาทีแล้วกันค่ะ แล้วเราก็เริ่มนะคะ ทำห้าท่านะคะถึงจะพักระหว่างเซตได้นะคะ จิบน้ำได้ค่ะช่วงนี้